วิทยวันอย่างน้อยที่ได้หนึ่งทึงสองงานนะแล้วชีพก็ยกสายพันธุ์ที่นี้หาอะไรงงานจะได้ทำนี่ไม้บรรทัดหรือว่าอ๋องานอาชีพเขาไปตายงานใช่ไหมรถไฟมาแล้ว หลอยู่ในที่ยืนมันก็จะฉีดได้ายางแต่ไมเองดะก้ีดใช้ได้วใช่ครับดใช้้งาทาอถึงเวลันก็ง้ใหม่นี้จำเป็นผมุนเๆจเป็นนาตัวนี้จะโมมีจะมีในส่วนของเสียหมดแต่ว่า